ว้าวอายา skin ใหม่ สามารถสุ่มส่วนลดได้ พูดมาแบบนี้แล้วแสดงว่าเราจะไม่เติมฮัลโหลทุกคนสวัสดีด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ฉันจะคอนแล้ว เย้อีกนิดเดียวป่ะ อีก4ดาวเท่านั้น ไม่เยอะไม่เยอะเนี่ยไม่เยอะ กดโซโร่มาเลยนะจ๊ะจุดนี้กดโซโร่ไม่รู้ว่าจะรอดไหม แต่กดมาแล้วทำไมอ๋อแล้วจะทำไมอ่ะทำไม ฉันกดเลือกเล่นไม่ทันอีดอก ไป carry carry ก็ได้ค่ะเฮ้ยขัดใจไม่ได้ mage เมื่อเริ่มแบนตัว ก็มีเพื่อนเราขอเล่นอาญาแต่เหมือนเพื่อนอีกคนเหมือนไม่พอใจหรือไม่รู้แบนอาญาไปเลย feel เชิด feel สวย คนข้างบนบอกว่า สวยแม่ส่วนฉันก็ขอแบนแบนอะไรอย่างอีดอกไม่รู้ แบนอะไรอะรู้ละ ฉันจะแบนนี่เลย อีนางคีร่านอดแต่ความ ship จงบังเกิดเหลือตำแหน่งป่ากับคนที่ไม่ได้ป่า เราก็เลยจะพิมพ์ไปว่าเอาตัวที่เล่นเป็นมาป่าก็ได้นะเธอ แต่ด้วยนิ้วเบียดพิมพ์ผิดตัวหนึ่งและขี้เกียจลบฉันก็เลย กูไม่พิมพ์แม่งแหละตาแรกก็หยิบ fairy เพราะอยากเป็น fairy แต่ความชิบหายบังเกิดรอบสองฝั่งนู้นหยิบแวนมาแล้วแวนหลุดแบนเอาไม่กล้ากูจะบ้า แต่ทีมเราก็ดูตัวเก่งตัว meta แต่ถ้าเล่นไม่ได้ กูจะด่า comeback ROV ไปเลยค่ะ let's go ไปให้ไกล ตอนนี้รับบทผู้ประสบภัยมากอีดอกกูอยู่คนเดียว ถ้าเธอไม่รักทำไมไม่บอก มาลงมาหลอกให้ชอบทำไม อีพี่แกรกร้ายใจ ฉันคงไม่ไหวแน่ๆ คือแกรกอยู่ไหน แล้วทำไม mage ไม่มาแกงคำถามเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะยิ้มสู้ ต้องยิ้มสู้ปัญหาค่ะ ไม่ยิ้มธรรมดา จะยิ้มยิงฟันด้วย ยิงนะอีดอกยิงนะกูยิงฟันนะ กลัวไหมล่ะอีดอก นี่แฟรี่ฟันน้ำนมนะคะ เห็นปะคือนางกลัว ได้ยินปุ๊บตกใจวิ่งหนี แต่ก็พอยืนได้อยู่แหละมั้ง มั้งตัวใหญ่ๆเท่าฝาบ้าน ตัวสูงใหญ่เท่าตึกใบหยกเลยโอ้ยหยุดตีบ้านอีควายมันไม่ได้มีสองแต่มีถึงสามคือหมิงแวนออกลูกออกหลานมานะคะแหมเยอะเชียวแล้วแบบอยู่ดีๆก็ไฟใหญ่คืออะไรวีล่า oh my god อยากช่วยนะแต่ skill ไม่โดนอะ รอบนี้ฉันมากับแทงแล้วนะคะ เป็นไงคะมาเป็นกระสอบทรายค่ะอีดาวอุ๊ยอย่าบูลลี่น้องอีเราก็น้องดึงโดนนะคะ อย่ามาบูลลี่น้องนะคะ ดึงมันมาหลุกไว้ดึงโดนเพชรถามว่าใครคะ oh my god จบนางฟ้าสู่ผู้ประสบภัยค่ะ มุ่งสู่นางฟ้าตกอับปัญหามันเยอะเนาะแก๊กดึงโดนอีกแล้วว่าช้ำมันโซจึ้งมากเลยค่ะพี่แกรกส่วนเรายิ้มยิงฟันสู้ค่ะหนูไม่ยิ้มแล้วค่ะพี่หนูขอโทษค่ะพี่ หนูปิดไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ถึงช่วงหาเงินแฟรี่รับ job นะคะ รับงานเอาดอกเลนบนฉันว่าหนักแล้ว ถ้าคุณท้อคุณหันไปเลนล่างสิ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ แต่ที่หลังไม่ต้อง ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงแฟรี่รับงาน ก็เดินมาหางานแถวนี้ แต่ก่อนจะไปรับ job นะคะ ขอแวะนิดนึง แวะเซเว่นเซเว่นไหมล่ะมึงเซเว่นไหมล่ะเซเว่นไหมล่ะนี่ ยิ้มสู้ฟ้า รับ job เสร็จแล้วเนาะก็สู้ชีวิตต่อค่ะอีดอก ทีมเราเหลือ2คน เป็นอะไรที่มันแบบ อันนี้อะไรอะอันนี้อะไรอะพี่แรมไปเลยค่ะ เกินเบอร์นะคะอีดอก เกินไปบอมไปหมดแล้วค่ะ ไม่เหลือแล้วนางฟ้าล้มละลาย แล้วว้าว ทีมกูเหลือ2คนอีกแล้วเชื่ออะไรเนี่ย คือเริ่มงงแล้วคือแบบอะไรกูโดนกดจริงไหมทำไม late game ทำไมกูต้องมาอะไรอย่างนี้ด้วย แต่แก๊กดูดสวยนะว่าไม่นะแล้วไงอะเขาเหลือกี่คนเขาตายแก๊กกูก็ตาย แต่ฟินิกเกิดนะ oh my god ไปเลยค่ะพี่ฟินิกไปถาโถมไปโชพาวไปจิกกระดาวเออกูว่าแพ้แล้วล่ะ แต่ตอนนี้เราไม่เสียดาวนะคะ เย้ถ้าจะเล่นกันแบบนี้ไม่ต้องมากดแรงอีก อามาตาสองอย่างรวดเร็วเลยนะคะปัญหาเดิมเลยค่ะลืมเลือกเลนส้นตีเพื่อนจะเล่นมาจ้าเนาะตัวโกงเนาะตัวโกง ว้าย มาจ้าโดนแย่งทำไงนะคะ เอาซีทิ้งขี้ให้นี่เลยโอเคแล้วตัวไหนสู้มาจ้าได้เคยเอารอเรียกไปเล่นแล้วมันไม่ค่อย work ทีนี้เราจบไปกันเลยค่ะบอกเพื่อนก่อนเนาะว่าเรากลัวกระสือเผื่อแพ้เล่นอะไรอย่างงี้เพื่อนจะได้ไม่ด่ามากเพราะว่าเพื่อนรู้แล้วว่าเรากลัวกระสือจริงๆในช่วงต้นเกมฉันท่องในใจว่าจะไม่ยุ่งกับกระสือเพราะกระสือสกปรกเยี่ยเมื่อกี้เห็นตีนมาแล้วแถวนี้ไม่มีใครนินทานะคะดูตาหนูสิคะปิ๊งปิ๊งแล้วดูมันเป็นเชี่ยอะไรคะไอ้เยี่ยอย่ามาเชื่อมฉันอย่ามาแตะตัวฉันสกปรกคือมันไม่มีอะไรจริงๆนะเน้นเคลียร์ creep อย่างเดียวแต่ก็ไม่มีคอนเทนต์เนาะก็เลยแบบอย่างนี้เนาะทักทาย feel เพื่อนสนิทจับมือกันทักทายกันรักกันเชื่อมสายสัมพันธ์กันเล่นกันเห็นไหมเขาเล่นเราเราเล่นเขาระเบิดเบบี้คันเทกิสวัสดีวันจันทร์เอ๊ะวันนี้วันอะไรช่างค่ะจะสวัสดีวันจันทร์เพราะชอบวันจันทร์ทำไมอีเนี่ยทำไมหลายเรื่องโอ้ยแล้วมันแรงอะแรงอะไรก็ถามจริงตัวยี่สวัสดีค่ะขอจกหน่อยนิดนึงนิดนึงไม่เจ็บเป็นไรคะทักทายแค่นี้ไม่ได้ทีหลังก็ไม่ต้องมาคุยกันตายไปผีเปรตมันต่อด้วยแล้วมันเม็ดนะคะอีนี่มันเม็ดแล้วนางยังมั่นอยู่จ้าไม่รู้ซะแล้วว่าไผ่เป็นไผ่นี่ลูกศิษย์หมอปลานะคะบอกก่อนไม่รู้เทลมันเดินดุมๆแบบนี้ระวังโดนจกนะคะเดี๋ยวมันเดินมาตีปูแน่วะแต่อีเนี่ยมันเอาแน่มันเอาฉันแล้วไม่กล้าคือไงมาหมดแต่อีลูเมียช่วยฉัน Thank you teacher How are you today How are you dead สภาพตานี้ไม่ต่างอะไรจากตาที่แล้วเลยอีดอกคือเจออะไร JM ส่งอะไรมาให้ฉันได้พบเจอค่ะคือจะขึ้นคอนมันยากขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ช่วงการบ้านสุดชีวิตเป็นไงดูเลยนี่จะลวงเทลคือจ้องอยู่จ้องเทลอยู่แต่มัน flicker แต่กระสือมันนะมันเกินเลิกเม็ดเยอะก่อนเอามันโจ๊กเอามันไว้โจ๊กมันหลบโจ๊กฉันมั่นใจในตัวโจ๊กทั้งอิลูเมียนติทั้งนู่นและนี่แต่โจ๊กตายโอ้กลัวเองไม่เป็นไรตายพีสันทันตายอย่ามามาเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายไฟนี้จะรอดไหมมาดูกันค่ะขอล้วงเทลกันนะคะคือต้องตายแล้วล่ะค่ะจริงๆสวยมากอุ้ยเกมยังไม่จบทีมนู้นเหลือ3คนบอกเลยไหวชิวถ้าใครมานี่จกนะคะจกนะคะโซ่แทงหน้าทะลุหลังนะคะ ไปถึงตัวกูนี่แหละว่าจะเพื่อนได้ป้าคือได้แหละ ได้ตัวเดียวไว้เพื่อนทำสวยอะที่ฉันไม่โดดไปฉันมองหาเทลอยู่แต่เหมือนนางไม่พอก็เลยใส่แม่งมาเลยดีเก่งหยอมึงเก่งหยอมึงเก่งเก่งมากเก่งเลยบอกว่าเก่งพอได้ยังยื้อกระสือมันจะมาจกจริงเอาไงคะเพชรถามว่าเอาไงคะมีใครจะรู้ไหมคะท่านี้อันนี้คือกันดีสุดแล้วจริงๆจากใจโอ้แพ้แพ้แพ้อี <laughs> แต่แรงค่ะ แต่แรงจริงๆนะคะ สู้นะคะ นี่คือแบบ จริงใจจริงใจสุดๆแล้วค่ะ <laughs> ไม่โกรธค่ะไม่โกรธ <laughs> การไต่ rank RoV ก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะเกินไปฉันว่าฉันรอตีดีกว่า
อย่าโซโล่เลย
จริงๆจากใจถ้าชอบกันนะคะ
ถ้า
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ คือแบบพอก่อนพอเลย พอแค่นี้แล้วรักคนดูทุกคนรักคนดูทุกคนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไปก่อนละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ